มีหุ้นอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยโหร้อนแรงมากๆ จนหลายคนเอาไปเทียบกับ NVIDIA ในยุคแรก ๆ เลย นั่นก็คือ Micron Technology ครับ การมาของ AI เนี่ยได้เข้ามาเปลี่ยนบริษัทนี้ไปแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า นี่คือโอกาสครั้งใหญ่ หรือเป็นความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่กันแน่ คำถามสำคัญเลยก็คือ Micron เนี่ยจะสามารถเดินตามรอยความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของ NVIDIA ได้จริงหรือเปล่า หรือว่าเรื่องราวของพวกเขาจะแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง มาลองหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักธุรกิจหลักของ Micron กันแบบง่ายๆก่อนนะครับ พวกเขาคือผู้ผลิตสิ่งที่เราเรียกกันติดปากว่า RAM ใช่ครับ RAM ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เรานี่แหละ ถ้าใครเคยเปิดเคสคอมดูก็จะเห็นเป็นแท่งยาวๆเสียบอยู่ นั่นแหละครับคือผลิตภัณฑ์หลักของเขา ซึ่งเป็นชิ้นส่วนที่สำคัญมากๆ ขาดไม่ได้เลยสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แทบทุกชนิดเลย เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกในฝั่งของปัจจัยบวกกันก่อนเลย และจิ๊กซอว์ชิ้นที่สำคัญที่สุดก็คือการตัดสินใจครั้งใหญ่ของบริษัทครับ ที่จะหันหัวเรือแบบเต็มตัว เพื่อคว้าโอกาสจากกระแส AI ที่กำลังมาแรงสุดๆ คืออย่างนี้นะครับ แต่ก่อนเนี่ย Micron ก็จะเน้นขายของให้ผู้บริโภคทั่วไป คนที่ประกอบคอมใช้เองอะไรแบบนั้น ซึ่งแน่นอนว่ากำไรมันก็ไม่ได้สูงมาก แต่พอ AI บูมขึ้นมาปุ๊บ โอ้โห เกมเปลี่ยนเลยครับ เขาเห็นโอกาสในกลุ่มลูกค้ารายใหญ่มาก ๆ อย่าง Microsoft Google Amazon ที่ต้องการหน่วยความจำสเปคสูงปรี๊ดสำหรับศูนย์ข้อมูล AI ของพวกเขา Micron ก็เลยตั้งหน่วยธุรกิจใหม่ขึ้นมาเลย ชื่อว่า Cloud Memory Business Unit หรือ CMBU พูดง่ายๆ ก็คือเป็นทีมที่โฟกัสกับการขายให้ลูกค้ายักษ์ใหญ่สายคลาวด์โดยเฉพาะเลย แล้วการเปลี่ยนกลยุทธ์ครั้งนี้มันส่งผลยังไง ผลลัพธ์มันน่าทึ่งมากครับ เพราะมันทำให้อัตรากำไรต่อหน่วยของ Micron เพิ่มขึ้นถึง 10%คือในอุตสาหกรรมการผลิตเนี่ยนะครับ ตัวเลขนี้ถือว่ามหาศาลมากๆเลย เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลกระทบต่อตัวเลขทางการเงินแบบเห็นๆเลยครับ ทีนี้พอพูดว่า Micron ทุ่มสุดตัวไปกับ AI แล้วเนี่ย อาจจะมีคนสงสัยว่า อ้าว แล้วธุรกิจเดิมล่ะ ทิ้งไปเลยหรือเปล่า คำตอบคือ ไม่เลยครับ ตรงกันข้ามเลย ธุรกิจดั้งเดิมของเขากลับกลายเป็นรากฐานที่มั่นคงอย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ มาดูตัวเลขกันครับ ธุรกิจในส่วนของการจัดเก็บข้อมูล หรือ CDBU ซึ่งธุรกิจดั้งเดิมของเขาเนี่ยนะ กลับเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยจาก 2,000 ล้านเหรียญเมื่อ 3 ปีก่อน กลายเป็น 4,000 ล้าน และล่าสุดคือ 7,000 ล้านเหรียญ นี่มันบอกเราว่า Micron ไม่ได้ยืนอยู่บนขาข้างเดียวที่ชื่อว่า AI นะครับ และปัจจัยบวกข้อสุดท้ายที่ผมว่าสำคัญมาก ๆ ในยุคนี้เลย ก็คือเรื่องสุขภาพทางการเงินครับ โดยเฉพาะเรื่องของกระแสเงินสด ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างความแตกต่างอย่างมากในวงการเทคโนโลยีตอนนี้เลย กราฟแท่งนี้แสดงให้เห็นภาพได้ชัดเจนมาก ๆ เลย ตลอดทั้งปี 2025 เนี่ยนะฮะ Micron มีเงินสดสุทธิเข้ามาประมาณ 1.7 พันล้านเหรียญเนี่ย แต่พอมาถึงไตรมาสแรกของปี 2026 เนี่ย แค่ 3 เดือนเท่านั้นนะครับ พวกเขาทำเงินสดได้ถึง 3,000 ล้านเหรียญ โอ้โห นี่คือของจริงเลยครับ มันพิสูจน์ให้เห็นว่า Micron ไม่ได้มีแค่กำไรบนกระดาษ แต่สามารถเก็บเงินสดจากลูกค้า AI รายใหม่ได้จริง ๆ เอาล่ะครับ เราดูด้านที่สดใสกันไปเยอะแล้ว ทีนี้ได้เวลามาดูอีกด้านของเหรียญกันบ้าง และเพื่อที่จะเข้าใจความเสี่ยงของ Micron เนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูฝันร้ายที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานมานี้เองครับ ซึ่งมันเผยให้เห็นจุดอ่อนที่สำคัญที่สุดของบริษัทนี้เลย ดูความแตกต่างนี่สิครับ ในปี 2022 เนี่ย Micron ยังทำกำไรได้ดีอยู่เลยนะ แต่พอตัดภาพมาที่ปี 2023 ทุกอย่างกลับตาลปัตรเลยครับ พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ รายได้ลดลงไป 50%แล้วกำไรทั้งหมดก็หายวับไปกับตา มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คำตอบก็คือต้นทุนครับ คือ Micron เนี่ยเขาไม่เหมือน NVIDIA ตรงที่เขาเป็นเจ้าของโรงงานผลิตเอง มันก็เหมือนกับการที่เราเปิดร้านอาหารใหญ่ๆอะครับ ต่อให้ไม่มีลูกค้าเดินเข้าร้านเลยสักคน เราก็ยังต้องจ่ายค่าเช่า ค่าไฟ เงินเดือนพนักงานอยู่ดี นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ Micron ในปี 2023 และทำให้เขาต้องเผาเงินสดทิ้งไปถึง 7,000 ล้านเหรียญเลยทีเดียว และความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุด มันยังรออยู่ข้างหน้าครับ มันคือแผนการขยายกำลังการผลิตครั้งมโหฬารที่ไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับ Micron เจ้าเดียว แต่กำลังจะเกิดขึ้นพร้อมกันทั้งอุตสาหกรรมเลย Micron ได้ประกาศแผนลงทุนสร้างโรงงานใหม่ในสหรัฐอเมริกา ด้วยเม็ดเงินสูงถึง 150,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โอ้โห ฟังไม่ผิดครับ เป็นตัวเลขที่มหาศาลมากๆ มากพอที่จะสร้างสนามบินนานาชาติได้หลายแห่งเลยนะครับ นี่คือการเดิมพันครั้งใหญ่จริง ๆ แต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดคือ Micron ไม่ใช่เจ้าเดียวที่คิดแบบนี้ครับ คู่แข่งรายใหญ่อย่าง Samsung และ SK Hynix ก็ประกาศแผนขยายกำลังการผลิตครั้งใหญ่เหมือนกัน และที่น่ากลัวที่สุดคือ ทุกคนกำลังจะทำเสร็จพร้อมกัน ลองดูปีเป้าหมายสิครับ 2027 2027 2028 มันคือช่วงเวลาเดียวกันเป๊ะๆเลย นี่แหละครับคือภาพของพายุที่สมบูรณ์แบบที่อาจจะเกิดขึ้น ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าหากว่ากระแสความต้องการชิป AI มันเริ่มชะลอตัวลง พอดีกับที่โรงงานใหม่ของทั้ง 3 บริษัท สร้างเสร็จแล้วก็เริ่มผลิตของออกมาพร้อม ๆ กัน มันอาจจะทำให้เกิดภาวะสินค้าล้นตลาด แล้วก็ตามมาด้วยสงครามราคาครั้งใหญ่ ซึ่งอาจจะรุนแรงกว่าวิกฤตที่เคยเกิดขึ้นในปี 2023 หลายเท่าตัวเลยก็ได้ เอาละครับ มาถึงบทสรุปกันแล้ว ตอนนี้เราน่าจะเห็นภาพความขัดแย้งที่ชัดเจนมากๆ ระหว่างการเติบโตที่น่าตื่นเต้นในปัจจุบัน กับความเสี่ยงมหาศาลที่รออยู่ในอนาคต นี่คือทางสองแพร่งที่นักลงทุนทุกคนต้องพิจารณาเลยครับ จะเลือกเชื่อในภาพปัจจุบันที่สวยหรู จากกลยุทธ์ AI ที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม กับความเสี่ยงในอนาคตที่มีทั้งบทเรียนแพงจากอดีต และสงครามการผลิตครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น และคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ เราควรจะลงทุนไปกับเรื่องราวการเติบโตที่กำลังเกิดขึ้นในวันนี้ หรือควรรอให้พายุลูกใหญ่ในปี 2027 พัดผ่านไปก่อน นี่คือการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่ข้อมูลทั้งหมดในวันนี้ น่าจะช่วยให้แต่ละคนนำไปไตร่ตรองกันต่อได้เป็นอย่างดีครับ